เรียกได้ว่านะคะวันนี้นะคะนอกจากนะคะความน่ารักของคุณนนท์แล้วนะคะก็ยังมีความน่ารักน่ารักนะคะของแฟนคลับอีกด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะอ่ะทักทายกันอีกสักหนึ่งรอบสวัสดีค่ะ
นะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะแหมหลายๆท่านด้านล่างอิจฉาใช่ไหมล่ะ
นี่ใกล้ชิดเลยนะใกล้ชิดเลย
<laughs> มายืนใกล้เลย เออ
สำหรับคุณนนท์นะคะตอนนี้ค่ะมีผลงานอะไรให้แฟนคลับได้ติดตามกันบ้างเอ่ย
อืม
ครับก็ ผลงานตอนนี้นะครับก็
ผมอยากจะขอหายใจแป๊บนึงครับ
ครับผม ผลงานตอนนี้ก็จะมีซิงเกิลครับวันที่ 3 สิงหาคมที่จะปล่อยแล้วเป็นเพลงที่
โอ้
duet with กับพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติครับ
โอ้โ
ใช่เป็นซิงเกิลแล้ว
อืม
ห
ก็จะมีโปรเจกต์วันแม่เหมือนกันครับชื่อโปรเจกต์ว่าด้วยรักของแม่ครับก็
อืม
เพลง MV ก็จะปล่อยวันที่ 3 สิงหาเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึง2โปรเจกต์ครับจะมาเร็วๆนี้ครับก็ตอนนี้เริ่มทำกันแล้วก็รวมไปถึง ภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ภาพยนตร์ที่จะมาปีหน้าด้วยครับร่วมเล่นกับพี่เบนชลาทิศพี่ชาคริตแย้มนามพี่น้อยวงพลูครับผม
ว้า วเรียกได้ว่าผลงานนะคะหลายๆท่านนะคะตอนนี้ก็ติดตามนะคะกันอย่างเหนียวหนึบเลยเนาะ
ใช่
นะคะ แล้วนอกจากค่ะมีผลงานแล้วอยากสมัครเป็นแฟนคลับค่ะ
ครับ
ติดตามช่องทางไหนได้บ้างแฟนเพจ
อ๋อ
Facebook IG
ครับก็สำหรับ
สามารถติดตามได้ชื่ออะไรเอ่ย
ไฮไฟนะครับผมไฮไฟครับ
ไฮไฟไม่น่าใช่นะคะ
ไม่มีแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะ
ครับก็เข้าไปเขย่าหน้าจอกันได้นะครับทาง MSN นะครับ
ก็ยังเล่นอยู่นะคะ MSN
ก็ยังไม่มีนะครับ
บ่งบอก generation เลยนะคะ
ก็ ติดตามได้ครับก็ IG ของผมก็ได้ครับ TANON 916ครับผม
อ่า
นี
ธนน916 นะครับหรือว่าจะเข้าไปติดตามนะครับผมแล้วก็ค่ายของผมก็ได้นะครับหรือกับพี่ๆร่วมค่ายก็ได้นะครับที่
่ ค่ะ
Facebook นะครับ I am S M Official นะครับหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
Twitter นะครับ I am _S I am ครับผม
โอ้โหหลายๆท่านนะคะที่นี่นะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันอยู่แล้วอย่างแน่นอนเลยจริงๆนะคะเอาล่ะนะคะสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณนนท์นะคะฝากอะไรถึงแฟนๆนะคะก่อนกลับบ้านในวันนี้กันดีกว่า
นี่ ใช่แล้วค่ะ อืม
ครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
โอ้ยน่ารักนะ
เชื่อได้ว่าจริงๆนี่อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจกันอยู่แล้วนะเพราะว่าแฟนคลับนี่โอ้โหเหนียวแน่นหนึบมากเลย
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
ฝากถึงงาน Big Motor Sale ดีกว่าค่ะคุณนนท์ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับฝากด้วยนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับยังมีอีกหลายวันนะครับแล้วก็ยังมีศิลปินนะครับอย่างผมนะครับยังมีอีกหลายคนนะครับมาก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันครับแน่นอนว่ามีสิ่งดีๆมอบให้ทุกครั้งแน่นอนครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณนนท์เดอะไวท์อีกหนึ่งรอบด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
แหมน่ารักจริงๆเลยนะคะรู้แล้ว
กรี๊ดกันเรียกได้ว่าเกือบจะหมดลมหายใจเลยทีเดียวนะคะด้านนี้
ถูกต้อง